เรียนที่มหาวิทยาลัยหาดใหญ่ แตกต่างจากเรียนที่กรุงเทพ หลักสูตร ก็เหมือนกัน คณาจารย์ ก็เหมือนกัน อุปกรณ์การเรียนการสอนก็เหมือนกันอีก แล้วอะไรล่ะที่ต่างกัน
มากินข้าวกันลูก
เพื่อการเรียนรู้ที่ครบครัน มหาวิทยาลัยหาดใหญ่ มหาวิทยาลัยเอกชนชั้นนำของเมืองไทย
ฝากใจรักรับรู้อยู่มิคลายเปล่งประกายดวงไฟไม่เคยสิ้น จะส่องแสงสว่างจะร่วมทางร่วมถิ่น
สวัสดีค่ะคุณผู้ชม ดนตรีไทยเป็นศิลปวัฒนธรรมของชาติที่แสดงออกถึงภูมิปัญญา ประกอบด้วยศาสตร์และศิลป์ อันเป็นมรดกทางวัฒนธรรมที่ดีงามและทรงคุณค่า ควรคู่แก่การได้รับการอนุรักษ์และสืบสานให้ศิลปะแขนงนี้ดำรงอยู่คู่กับประเทศไทยของเราต่อไปค่ะ และทางมหาวิทยาลัยหาดใหญ่ก็เป็นอีกสถาบันอุดมศึกษาที่ได้ให้ความสำคัญต่อการฟื้นฟูและอนุรักษ์ศิลปวัฒนธรรมไทยตลอดมา ซึ่งล่าสุดมหาวิทยาลัยหาดใหญ่ได้จัดโครงการมหาดุริยางค์ไทยเทิดไท้ 84 พรรษา ตามรอยพยุคลบาทขึ้นในวันเสาร์ที่ 4 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2555 เพื่อเป็นการเฉลิมพระเกียรติและน้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวายเป็นราชสักการะแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในวโรกาสพระชนมายุครบ 84 พรรษาค่ะ เพื่อเป็นการเฉลิมพระเกียรติและเพื่อน้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวายเป็นราชสักการะ เนื่องในวโรกาสพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระชนมายุครบ 84 พรรษา มหาวิทยาลัยหาดใหญ่ได้ร่วมมือกับกลุ่มสถาบันการศึกษาในจังหวัดสงขลา ชมรมดนตรีไทยจังหวัดสงขลา จัดโครงการมหาดุริยางค์ไทยเทิดไท้ 84 พรรษา ตามรอยพยุคลบาทขึ้น ซึ่งการร่วมบรรเลงดนตรีไทยจากนักเรียนนิสิตนักศึกษาจำนวนกว่า 100 คน จากโรงเรียนในระดับมัธยมศึกษา และสถาบันการศึกษาในระดับอุดมศึกษาในเขตจังหวัดสงขลา อาทิ โรงเรียนมหาวชิราวุธ โรงเรียนหาดใหญ่วิทยาลัย โรงเรียนนวมินทราชูทิศทักษิณ มหาวิทยาลัยราชภัฏสงขลา มหาวิทยาลัยทักษิณ มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตหาดใหญ่ วิทยาลัยนาฏศิลป์นครศรีธรรมราช และวิทยาลัยนาฏศิลป์พัทลุง
คิดว่ามหาดุริยางค์ไทยเทิดพระเกียรติเนี่ย เป็น งานที่เหมาะสมที่สุดนะคะ ในปีนี้ จึงได้ นัดปรึกษาหารือกันในชมรมดนตรีไทยจังหวัดสงขลา ต่างก็เห็นพ้อง กันว่า เราจะจัด มหาดุริยางค์ไทยเทิดพระเกียรติ น่า ปลื้มใจ อย่างยิ่งก็คือคณาจารย์ทางดนตรีไทยอาวุโสทั้งหลายต่างก็มือกันให้กำลังใจในการจัดงานครั้งนี้ท่านผู้ปกครองที่มีส่วนร่วม คุณครูที่มีส่วนร่วมในครั้งนี้สถาบันมหาลัยที่มีส่วนร่วมนั้น ก็จะได้ภาคภูมิใจว่าท่านคือผู้หนึ่ง ที่ได้ร่วมกัน ฉลองงาน 84 พรรษาของ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว สวัสดีค่ะ
ตลอดการเตรียมความพร้อมมาตั้งแต่ช่วงเดือนเมษายนที่ผ่านมา ก็ได้รับความร่วมมือเป็นอย่างดีจากผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้อง ซึ่งนอกจากการบรรเลงดนตรีไทยจากนักเรียนนักศึกษา 12 สถาบันแล้ว ท่านผู้ชมยังจะได้พบกับอาจารย์สมบัติสังเวียนทอง ศิลปินจากกรมศิลปากร ผู้ที่มีความเชี่ยวชาญด้านดุริยางค์ไทย ที่ได้เข้าร่วมในการแสดงครั้งนี้อีกด้วยค่ะ
ในตัวกับผมเองในฐานะของ ผู้อำนวยการเพลงและผู้ฝึกซ้อม วงมหาดุริยางค์ไทย นะเทิดพระเกียรติ 84 พรรษา นะครับ ก็ขอเชิญชวน ให้มาร่วม แรงร่วมใจมาฟังดนตรีในครั้งนี้นะครับ ถือว่าเป็นดนตรีที่เรียกว่าวงมหาดุริยางค์เนี่ยเป็นครั้งยิ่งใหญ่ แล้วก็ไม่ได้ปรากฏมากนักนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ในภาคใต้นะครับ แล้วครั้งนี้เป็นวงมหาดุริยางค์ที่ มีคุณภาพนะครับ ทุกด้านนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องการบรรเลง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ ขนบวัฒนธรรม ในการบรรเลงนะ สิ่งต่างๆเหล่านี้เนี่ย ก็ขอให้เชิญชวนเข้ามา ชมด้วยสายตา นะครับ กับผมก็ ขอฝากไว้นิดหนึ่งนะ เรื่องของดนตรีไทยนะ พวกเราจะต้องช่วยกันรักษาซึ่งมันเป็นสมบัติถ้าพวกเราไม่ช่วยกันเนี่ย มันก็จะสูญหายลงเรื่อยๆ นะครับ
สำหรับผู้ที่สนใจสามารถติดต่อซื้อบัตรได้ที่มหาวิทยาลัย Hatyai หรือตามหมายเลขโทรศัพท์ 074 200 325 ซึ่งบัตรก็มีราคา 200 และ 500 บาท เพื่อที่เราจะนำรายได้มอบให้กับมูลนิธิชัยพัฒนา และชมรมดนตรีไทยจังหวัดสงขลาค่ะ โอกาสแบบนี้อาจไม่ได้หาได้ง่ายๆนะคะ ที่จะมีการรวมตัวกันของนักเรียนนักศึกษาถึง 12 สถาบัน ยังไงก็อยากให้คุณผู้ชมไปร่วมชมการบรรเลงดนตรีไทยในครั้งนี้กันเยอะๆนะคะ เวลาของออนก็หมดลงแล้วค่ะ แล้วเราไปเจอกันที่งาน มหาดุริยางค์ไทย เทิดไท้ 84 พรรษา ตามรอยพระยุคลบาทกันนะคะ สวัสดีค่ะ
เรียนที่มหาวิทยาลัยหาดใหญ่ แตกต่างจากเรียนที่กรุงเทพ หลักสูตร ก็เหมือนกัน คณาจารย์ ก็เหมือนกัน อุปกรณ์การเรียนการสอนก็เหมือนกันอีก แล้วอะไรล่ะที่ต่างกัน
มากินข้าวกันลูก
เพื่อการเรียนรู้ที่ครบครัน มหาวิทยาลัยหาดใหญ่ มหาวิทยาลัยเอกชนชั้นนำของเมืองไทย